วันนี้นะคะพี่ปุ้มจะมาคุยเรื่องปัญหาถามกันมาว่าการทำพวงมาลัยแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นวงห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ วิธีการร้อยตรงนี้วิธีการเชื่อมต่อตรงนี้ทำยังไงนะคะ วันนี้พี่ปุ้มจะมาถ่ายคลิปตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ห่วงจริงๆที่เราใช้เป็นห่วงอย่างนี้แล้วก็จะมีรอยห่างแบบนี้ ทีนี้ก็จะทำให้หลายคนสงสัยว่าเนี่ยระหว่างตรงนี้กับตรงนี้เชื่อมต่อกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีเชื่อมต่อตรงนี้ หลักตรงนี้ทำยังไงนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็มีลูกปัดดอกซากุระ ลูกปัดเม็ดทรายนะคะ โทนสีชมพู พินบอลสำหรับร้อยใส่ดอกซากุระค่ะ เริ่มแรกนะคะก็นำพินบอลนะคะ มาร้อยกับลูกปัด ใส่ลูกปัดไป1เม็ด เสร็จแล้วนะคะ พอเราใส่ลูกปัดได้แล้ว เราก็เอาดอกซากุระสีชมพูนะคะ ลูกปัดดอกซากุระสีชมพูนี้ มาร้อยสวมเข้าไป ได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ คีมม้วนนะคะ ม้วนด้านหลัง จับคีมม้วนม้วนเลยนะคะ ทำให้ได้หลายๆดอกนะคะ พวงหนึ่งใช้ประมาณ 80 ดอกค่ะ หลังจากนะคะที่เราร้อยดอกซากุระได้ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว เราก็นำมาร้อยใส่กับห่วงทองเหลืองเลย โดยเวลาเราร้อยนะคะ ก็จัดเรียงไป จัดเรียงลูกปัดดอกซากุระที่ร้อยไว้เรียบร้อยให้สวยงามนะคะ ใส่ทีละ3ดอกแล้วก็จัด ใส่ทีละ3ดอกแล้วก็จัดเรียงนะคะ ร้อยจนไปได้ครึ่งหนึ่งของซีกซ้ายนะคะ ก็จะหยอดกาวล็อกไว้ โดยกาวที่ใช้นะคะก็คือกาวร้อน เวลาหยอดกาวนะคะ ให้หยอดกาวให้ติดบริเวณที่เป็นห่วงทองเหลือง กับ ตัวพินบอลที่เราร้อยดอกซากุระเอาไว้นะคะ หยอดตรงนี้ไว้เลย ให้เขาติดกัน เสร็จแล้วนะคะ ให้พักเอาไว้หาอะไรมาพิงนะคะ เพื่อที่รอให้เขาแห้งแล้วเราค่อยมาทำต่อ ช่วงที่เขายังไม่แห้งเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ หลังจากเขาแห้งนะคะ เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อมาทำต่อ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำไปได้ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็หยอดกาวเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ เราจะหยอดกาวนะคะ ถ้าจะหยอดกาวก็จะหาอะไรมาลองไว้อย่างนี้ประคองไว้นะคะ
หยอดแล้วก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ พักเอาไว้ ทิ้งไว้สักครู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำต่อ นะคะ ร้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ร้อยแล้วก็จัดลูกปัดไป ร้อยไปจัดไปนะคะ ถ้าเราทำแล้วเอาไปให้เขานะคะ เขาก็จะเห็นว่า อ๋อ อุตส่าห์ทำมาให้นะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งทำขายนะคะ ทำขายก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราทำของขาย เพราะว่าของนี้เป็นของสวยงามนะคะ คนเห็นเขาก็ สวยจังอะไรอย่างเงี้ย อยากได้เราก็ขาย ตรงนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงจุดนี้แล้ว จุดที่จะเชื่อมต่อ ตรงนี้ส่วนมากจะถ่ายคลิปไม่ค่อยทัน ร้อยไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย ฝั่งนี้เต็มแล้วนะคะ ฝั่งนี้เต็มแล้ว เดี๋ยว ช่วงนี้ ใกล้ถึงจะใกล้จุดนะคะ ตรงนี้ คือใกล้จุดที่จะถึงรอยต่อ ก็คือรอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราร้อยมาจนถึงตรงนี้ แล้วเราหยอดกาวเนี่ย เดี๋ยวเราจะ แก้อะไรไม่ได้นะคะ เราต้องเผื่อจุดเอาไว้ให้เราเผื่อมีอะไรถอดเข้าถอดออกนะคะ เราก็จะล็อกตรงนี้ เพราะเราดูแล้ว ดูนะคะ สังเกต ไม่แก้แล้ว ตรงนี้ก็คือปล่อยตามนี้แล้ว ได้พวงตามนี้แล้ว หยอดกาวเลยค่ะ เวลาหยอดกาวนะคะ หาอะไรมาลอง จะได้เวลาหยอดเสร็จแล้วจะได้ประคองต่อเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เปิดกาวก่อน ระวังมือด้วยนะคะ อันนี้ หยอดไปแล้ว ก็วางไว้ แล้วรอให้แห้งค่ะ รอให้แห้งก่อน แล้วถึงค่อยมาทำฝั่งนี้นะคะ ไม่ต้องรีบ เมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อกี้นี้ที่หยอดกาวร้อน กาวร้อนหยดอยู่ตรงนี้นะคะ วิธีแก้ นะคะ พี่ปุ้มจะไม่ดึงออกเลยนะคะ จะใช้ โลชั่น จะใช้โลชั่นนะคะ ถูตรงนี้นะคะ ถูก่อน เพราะถ้าเราไปแกะเลยเดี๋ยวหนังเราลอกออกมา ก็จะใช้โลชั่นถูตรงนี้นะคะ แล้วเราปล่อยให้กาวแห้ง ก็จะเห็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะลอกออกมาได้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไปล้างมือตามปกตินะคะ อย่าไปแงะเอาตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวแผลจะเป็นแผลเลือดออกนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดตรงนี้ก็คือกาว ใช้โลชั่นถูแล้วเดี๋ยวไปล้างมือเช็ดโลชั่นออกแล้วก็ไปล้างมือตามปกติค่ะ ตรงนี้นะคะก็ยังเห็นว่า จะเป็นคราบกาวบางๆอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ปล่อยไปเลยนะคะ เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เดี๋ยวพอเวลาเราล้างจาน หรือว่าเวลาเราทำความสะอาดบ้านพวก เกี่ยวกับน้ำยาใช้น้ำยาล้างจานน้ำยา ซักผ้าอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะค่อยๆหลุดออกไปเอง แล้วก็จะไม่เป็นอันตรายกับเราด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปรีบแกะนะคะ เพราะถ้ารีบแกะเดี๋ยวจะ กาวจะติดเนื้อออกมานะคะ อันนี้ปล่อยไปได้เลย เราใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ ที่เราหยอดกาวล็อกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะมาข้ามมาทำอีกฝั่งหนึ่ง ทำวิธีทำเหมือนกันเลยค่ะ หยดกาวนะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน อันนี้ก็แล้วกันนะคะ เมื่อกี้นี้ใส่นี้ใหญ่ไป ใช่ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็จะเชื่อมต่อตรงนี้ นี่นะคะ ใช้ลูกปัดสอดเข้าไปตรงนี้แล้วตรงนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่า บางทีก็จะหลุดออกมาทั้งที่ เราได้หยอดกาวไปแล้วนะคะ เวลาเราจับเยอะๆ ก็ให้เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ เห็นแล้วนะคะ เชื่อมกันแล้วนะคะ ตรงนี้ หลุดไปหลุดมานะคะอันนี้ดูนะคะ นี่คือตัวลูกปัดที่เราไว้เชื่อมนะคะ อย่างแรกก็คือ หยอดกาว ต้องใช้กาวร้อนช่วยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้ก็คืออีกด้านนะคะ เราก็จะหยอดกาวไว้ แล้ว ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าจะแห้งสนิทเลยนะคะ ต้องรอให้แห้งสนิทนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง นี่นะคะก็คือ พวงมาลัยที่เราร้อยแล้วก็เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือต่อไปเราก็จะมาทำตัวที่เป็นอุบะตรงนี้นะคะ ทำอุบะทำได้หลายอย่างนะคะ แล้วแต่เราจะ คิดสร้างสรรค์เอาเลยนะคะ เราก็ ใช้ตัวนี้นะคะ ลูกปัด เป็นตัวเชื่อมนะคะ ใส่เอาไว้1เม็ด อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวร้อยทีละเส้นทีละเส้นค่ะ วิธีการร้อยนะคะพี่ปุ้มก็จะร้อย นะคะ ลูกปัดที่เป็นเม็ดเล็กไว้ก่อนเลยนะคะ ที่จะเอาไปอยู่ข้างบนสุดก็ลูกปัดเม็ดเล็กก็ร้อยลูกปัดเม็ดเล็กก่อนแบบนี้นะคะ ใช้ลูกปัดเม็ดเล็กเป็นเม็ดแรก แล้วก็ตามด้วยไข่มุกสีขาว นี่นะคะ ไข่มุกสีขาว ไข่มุกชมพู สลับกับไข่มุกสีขาวนะคะ แล้วก็ชมพู ลูกปัด คริสตัลนะคะ ลูกปัดกลม ลูกปัดคริสตัล ลูกปัดแก้ว8 มิล เดี๋ยวก็จะขยับให้เห็น ลูกปัดน้ำแข็งนะคะ ลูกปัดกลมแก้ว ลูกปัดน้ำแข็ง เดี๋ยวขยับให้เห็นชัดๆนะคะ นี่ ใส่กลีบแล้วก็ใส่ นี่ค่ะ ก็จะได้อุบะแบบนี้นะคะ ร้อยเสร็จแล้ว1เส้นนะคะ พอร้อยเสร็จที่ตรงนี้ ก็จะใส่ stopper นะคะ ร้อย stopper นะคะ จนมาถึงลูกปัดลูกสุดท้ายตรงนี้ ร้อยมาถึงตรงนี้นะคะ ร้อยสวนค่ะ เอาเอ็นร้อยสวนเข้าไป ในลูกปัด เพื่อให้เอ็นนะคะออกมา อันนี้ออกมาแล้วค่ะเอ็น เราจับตรงนี้ให้ตึง จับให้ตึงเลยนะคะ แล้วก็ดึงออก รอดูทีอย่างเงี้ย จะเห็นว่ามีเส้นเอ็นที่เหลืออยู่ไม่ได้ชี้เส้นนี้นะคะ เราก็ต้องขยับ นี่ค่ะ ค่อยๆขยับ ขยับให้ดึงให้ตึง จับให้ตึงนะคะ แล้วก็ดึง อันนี้เห็นแล้วนะคะว่าตึงแล้ว บีบ stopper ตัวนี้นะคะให้แน่น Stopper ตรงนี้นะคะจะช่วยล็อกเอ็นไว้ไม่ให้หลุด เราก็จะได้ละ1เส้น ทีนี้เราก็ อาจจะร้อยสวน เอ็นขึ้นไปอีกหน่อยเพื่อจะได้เก็บให้ยาวขึ้นนะคะเอ็นตรงนี้เราค่อยตัดออก นี่คือ1เส้นนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะร้อยต่อทำเหมือนกันเลยค่ะ ร้อยด้วยวิธีเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะอุบะที่เราร้อยเดี๋ยวตัดแต่ง พวกเอ็นที่ไม่ได้ใช้นี่ออกนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำให้ดูแล้วนะคะว่าวิธีการทำตรงนี้นะคะว่าเชื่อมต่อยังไงอันนี้ถ่ายคลิปให้เห็นชัดเจนแล้วนะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะคะ